สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับที่ช่องคู่แฝดโปรยปรายครับ คลิปนี้เป็นคลิปตอน กลางคืนนะครับ ก็ ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศถนนพระรามสองนะครับ เห็นไหมครับ รถติดนะครับ เนื่องจากว่า ปิดเส้นทางตรงเลนกลางนะครับ รถก็เลยกระจุกตัววิ่ง เส้นคู่ขนานนะครับ เห็นไหมครับ รถติดมากๆเลยนะครับ ต้องค่อยๆไปนะครับ บรรยากาศถนนพระรามสองอัปเดตตอนกลางคืนนะครับ ปกติถนนอย่างที่เคยแจ้งไปนะครับ เขาจะปิดช่วงสามทุ่มแต่ พักหลังมาเริ่มปิดสองทุ่มมันก็เลยทำให้ คนที่เขา กำลังเลิกงานช่วงประมาณสองทุ่มกันนะครับ กลับ ไปยังบ้านกลับที่พักเนี่ย มันก็เลยทำให้เป็นการกระจุกตัว นะครับ รถก็เลย เยอะขึ้นนะครับ รถก็เลยเยอะขึ้นทำให้เกิดการจราจรติดนะครับ เส้นถนนพระรามสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ขับมาเส้นนี้ในช่วงก่อสร้างแบบนี้นะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ ขับรถก็ต้องทำทำใจแล้วก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับ ยิ่งถ้ามีอุบัติเหตุหน่อยนิดนึงก็ติดยาวเลยนะครับ นี่ขนาดยัง อะไรนะครับ ก็โอ้ติดหนักเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น โอ้ นี่ออกจากที่ทำงานตั้งแต่สองทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ ครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงไหนเลยครับ จะบอกว่ารถติดหนักมากครับ ต้องอาศัย วิ่งเลนซ้ายสุดเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตาม กับ รถที่เขา ขนส่งสาธารณะนะครับ มันก็จะ ดีหน่อยนะครับ ที่ดีกว่าเลนอยู่ขวามือนะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์ก็ขับสบายเลยครับ มอเตอร์ไซค์ คล่องเลยมอเตอร์ไซค์นะครับ เนื่องจากว่า วิ่ง เข้าตามซอกตามมุมได้นะครับ มันไม่เหมือนรถยนต์นะครับ รถยนต์นี่ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาก็ไม่ได้นะครับ ก็ติดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมนะครับ จากที่เคยบอกไว้ว่าถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ย มันก็ติดนะครับ แต่นี่ตอนกลางคืนยิ่งติดครับ นะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ถนนพระรามสองนะครับ คุณผู้ชม ก็ก็ต้องทำใจครับ เนื่องจากว่ามันมีการก่อสร้าง แล้วก็ปิดเลนกลางนะครับ ปิดเลนกลางไม่ให้รถวิ่ง มันก็เลยทำให้รถ นะครับที่มาจากเส้น สมุทรสาครนะครับ เส้นสมุทรสาครที่จะมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพเนี่ย มันก็เลยทำให้กระจุกตัว นะครับ กระจุกตัว นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ด้านหน้า นะครับตรงด้านหน้ามันก็จะมีทาง แยก นะครับเบี่ยงซ้ายเพื่อที่จะไปเส้นบางแคนะครับนนทบุรีบางใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเราตรงไปนะครับมันก็จะขึ้นเนินตรงศาลเจ้าพ่องูนะครับ ขึ้นเนินเพื่อที่จะเรามุ่งหน้าไป เส้นกรุงเทพมหานครนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเราขึ้นเนินตรงศาลเจ้าพ่องูเสร็จนะครับแล้วเราก็จะลงเนินนะครับตรงนั้นยิ่งติดเหมือนกันครับเพราะว่ารถมาจากเส้นบางแค มันเบี่ยงครับมันเบี่ยงแล้วก็ไอ้รถทางเรามุ่งหน้าไปเนี่ย มันก็ไปบรรจบตรงนั้นพอดีมันก็เบี่ยงยิ่งติดเลยครับ เพราะว่ามันติดมันปิดถนนเลนกลางยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ จอมทอง นะครับ เขตจอมทองสิ้นสุดถนนพระรามสองเลยมันปิดถนนนะครับมันก็เลยทำให้รถวิ่งเลนซ้ายเลนเดียวนะครับทางคู่ขนาน นะครับ รถมันก็เลยกระจุกตัวนะครับทำให้การจราจรติดขัด นะครับ ต้องทำใจครับ ใครที่ทำงานเส้นนี้หรือว่าสัญจรเส้นนี้ก็ต้องทำใจครับเนื่องจากการก่อสร้างครับ นะครับ แล้วก็ อัปเดตก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ฝากคุณผู้ชม นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องคู่แฝดโปรยปรายกันด้วยนะครับ ก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะครับไปพร้อมๆกันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ